เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Outlast Part ที่ 11 มั้งนะ เรามาต่อจาก part ที่แล้วกันนะครับ ซึ่งเราได้กุญแจมาแล้ว แต่ผมขออนุญาตทดสอบเสียงไมค์แป๊บนึง
No alteration at all, no
โอเค เราจะกลับมาไปที่เดิมนะครับ ไปที่ที่เรามา ซึ่งผมไม่ได้เล่น Outlast นานมาก น่าจะหายไปเกือบเดือนนะ ไอคลิปที่ลงคืออัดค้างไว้ โอ้โอ้โอ้กล้องพังปึ๊บ เอา มาจากตรงไหนวะเนี่ย ผมมาจากตรงไหนวะ หุย ทำไมพังอ่ะ ไม่คือเราต้องกลับไปที่เดิมใช่ไหม คือเราต้องไปไหนอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว คือผมสันนิษฐานอยู่ว่าผมต้องเดินไปตรงนู้นใช่ไหม
Do you believe your test subjects achieved something supernatural?
งั้นผมวิ่งสวนเลยนะ
Do you think that they contacted
ไม่สนแล้ว ไม่สนแล้ว ทางออก ทางตัน กลับปิดประตู ไม่ใช่อย่างนี้ โอเค โอ้นี่ไงกลับมาทางหลักได้แล้ว อันนี้ที่เราติดค้างไว้ ไปแล้วจ้า จะไม่ต้องมามองนะจ๊ะ โอเค เดินตามทางขึ้นไป โอ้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 ตกใจหมด คือต้องไปทางนี้ใช่ไหม ไปเรื่องดูก่อน ตรงนี้ไปได้ไหม ไม่ได้ มีอะไรไหม ฮึบ อ๋อ นี่ไง โอเค เอา ทางเดิมนี่หว่า แสดงว่าคงต้องไปทาง นี้แหละ เพราะทางนั้นปิดประตูล็อก อ๋อ ทางนี้ล็อก แปลว่าต้องไปทางนั้นใช่ไหม ล็อก แสดงว่าต้องไปทางเดิม ต้องมีทางไปละวะ เฮ้ย นี่ไงประตู อ๋อ ล็อก เดี๋ยวประตูอีกฝั่งหนึ่ง นี่อันนี้เปิดได้ โอเค นี่เปิดได้ คือเราต้องรอดไปใช่ไหม เซฟ ขอพรนะ นะโมตัสสะนะ แป๊บหนึ่งนะ เปิดก่อน เช็ค ต้องเช็ค ขวาร้ายซ้ายดี อุ้ย สวดมนต์กันเต็มเลยเว้ย กลัวว่ะมันรู้สึกทะแม่งทะแม่ง มันควรมีที่หลบให้หน่อยหรอวะ เฮ้ย อะไรวะ ผมรู้เลยไปทางนี้จริงเหรอ ห้องนี้เหรอ เฮ้ยแฟ้ม
ข้าคือผู้วิงวอนที่ไม่ควรผู้รับใช้พระองค์ที่ได้แค่อาหารได้โปรดนำข้าไปเถิดวอลเลเดอร์เข้าไปข้าไป
ฉันไม่อยากอ่านเลย แต่ตอนนี้กำลังงงอยู่ว่าต้องไปทางไหน โอ้ย ทางนี้ปะเนี่ย จริงจังจริงจังแหละ โอเค ใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียว จะไม่มีใครจะเอใช่ไหม God ไอซิกเนต พระเจ้า อุ้ย สวัสดีจ้า เอ้ย เดี๋ยวไม่ทำอะไรกันใช่ไหม อะไรเนี่ย ฉันพร้อมเนี่ยลูกมาถึงแล้วหลวงพ่อมาร์ตินเหรอลูกจะได้เข้าร่วมวอลเลเดอร์ในไม่ช้า ไม่สนผมหยิบแล้ว แล้วเราต้องไปไหนต่อ งานของพ่อ แค่ลูกคนเดียวที่ต้องหนีออกไปเพื่อบอกพวกเขา นั่นคือหน้าที่สุดท้ายที่สักขีพยานต้องทำใช่ไหมคำสัญญาแห่งศาสดาคืออิสระจากความตาย และมันต้องเป็นแบบนั้น ลูกต้องดูและบันทึกการตายของพ่อ การฟื้นคืนชีพของพ่อ และทั้งหมดพวกเราจะเป็นอิสระ มีไหม ลูกจะไม่มีอันตรายแล้ว พ่อซ่อมลิฟต์ให้แล้ว มันจะพาลูกไปสู่อิสระ พวกเราทั้งหมดจะเป็นอิสระ ต้องได้เวลาแล้วลูก โอ้โหคือเราต้องถ่ายไว้ใช่ไหม อย่างกับพระเยซู ทำไมมองแปลกๆวะ ลิฟต์จะพาคุณไปยังทางออก ไปลิฟต์ใช่ไหม โอเคถ่ายไว้แล้ว อ๋อไม่ทำอะไรเปิดประตูขอบคุณครับ อะไรอ่ะ ผมไม่อยากเชื่อเลยว่าหลวงพ่อมาร์ตินจะตรึงกางเขนตัวเองให้เหมือนกับพระเยซูเพื่อฆ่าตัวตายแบบโง่ๆและผมไม่เชื่อว่าผมจะต้องคิดถึงเขาถ้าเขาพูดจริงเรื่องทางออกตอนนี้ผมมีทางหนีแล้วล่ะพร้อมกับเรื่องราวมากมายที่เจอมาเขาอยากให้ผมเผยแพร่คำสอนเขางั้นเหรอได้สิกูจะแชร์ให้รู้ทั้งโลกเลย โคตรโหด คือไหนไปทางเดิมไปไม่ได้เหรอ กุญแจไปทางไหนทางนี้ ไม่ใช่เหรอ มีทางไปเหรออ๋อมีทางไป ฮึบ ผมไปเข้าน้ำแป๊บหนึ่ง กลับมาแล้ว โอเค let's go อึ๊บ โอเค ข้ามไปได้แล้ว อุ้ย เดี๋ยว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 ก่อน อย่าเพิ่งใจร้อน ตามหลักเกมนี้เหมือนเดิม ตัวร้ายโผล่มาจากตรงไหน ตรงนั้นคือทางออก ผมออกไปเลยนะ เปลี่ยนใจแล้ว นี่มาแล้ว อย่านะ ดูเตียงนั้นไป โอเค มันทำลายอีกห้องอยู่ ไปแล้ว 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 ตามหลักเกมนี้ ถ้าผมสันนิษฐานถูกแปลว่า นี่ไงทางออกมีอยู่จริง ฮึบแต่ทำไมทางมันคุ้นๆวะ ฮึบกลับไปห้องครัวปะเนี่ย อ๋อ ไอทางนี้นี่เอง มันคือทางห้องครัวไง แล้วเราก็ไปเข้าลิฟต์ตรงนั้นใช่ไหม ไปแล้ว ไปแล้วจ้า อ๋อ นี่ไงลิฟต์นี้ที่หมายถึง ฮึบ โอเค ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนี่หว่า เปลี่ยนแบตเลย แบตเหลือเยอะ เดี๋ยวก็หนีออกได้ละ โอเค เปิด เปิด เอาจะพาไปไหนอะ เฮ้ย เดี๋ยวเราหลบมุมไว้ก่อน บันทึกรอเลย อะไรอะ หาทางออกใหม่ หลวงพ่อวางยากูปะเนี่ย เฮ้ย ที่ไหนวะเนี่ย ห้องมันคลีนสบายตาจริงๆ โอ้ย เกมค้าง เป็นไรไหม เดี๋ยวลองบันทึกใหม่นะ โอเค บันทึกใหม่แล้ว ต่อ คือ โอ้ยเป็นศูนย์งานวิจัยเลยอะแป๊บนึงนะ เชื่อใครก็ตามที่พบศพผม ห้ามเชื่อใจใครทั้งนั้น และจงบอกไปให้ทุกคนรับรู้ ผมไม่ได้บ้า ผมรู้ว่าคนบ้าก็ชอบพูดประโยคนี้แหละ แต่ผมยังสติดีพอเท่าที่ผมจะมีได้ พร้อมกับกล้องเต็มไปด้วยหลักฐานที่บันทึกได้ อย่าเรียกมันว่าคำสอน แต่ให้เรียกมันว่าการหัวเราะเยาะเหตุผลทั้งปวง ที่ทำให้รู้ถึงความระยำของเมิร์กออฟ ฝังดินไอ้พวกเวรนั่นไปพร้อมกับศพเน่าๆของผมนี่แหละ เฮ้ย นึกออกแล้ว พอมันบอก พอมันเห็นภาพ นึกออกเลย ไอ้น่าจะ EP 2ว่าที่เราเข้าห้องกล้องอะ ที่มันมีคนโดนจัดการอะ เป็นทหารนะ ถ้ามีทหารคือใช่เลย ตอนนี้เป็นยาม นี่ไงเนี่ยทหาร โอเคคือเราไม่มีทางไปอื่นแล้วนะน่าจะต้องไปเอ้ย อ่านหน่อยละกันไม่จะอ่านไม่จบก็เถอะ แฟรงเกนจะแปลแมลแต่ตอนท้ายฉันร่ำให้กับลูกชายโอเค activate เอ้ย activate active ป่ะวะ เหมือนจะพูดผิด ทางค่อนข้างมืดนะเนี่ย คือตอนนี้เรากำลังจะไปทางออกใช่ไหม มาแล้วจ้าใช่ทางออกไหมจ้า ฮึบ เอา ต้องให้เปิดอย่างนี้ โอ้ย ถ่ายก่อนถ่ายก่อนเอาไว้ไปแชร์ตอนออกไปได้ เผื่อมีของโอเคมา รายงานโอ้โห มีสองละอ่ะฮะละ เขียนไว้ตรงนี้ก็ได้เนี่ยเล็กๆเนี่ยไม่ว่าหรอก โอเคช่างมัน โอเคไปทางขวาไปตามทางบอกก็ กำลังเซฟเกมแปลกๆเปิดใจอ๋อ โอเค นึงถอดหูฟังกัน ไม่ได้ถอดหมดนะใส่แค่ เขาเรียกว่าอะไร ลืมๆแน่ ไปทางนี้โอ้ไปได้เว้ยเฮ้ย ทางออก แป๊บนึงแต่ทางนี้มันเข้ามาได้ มีอะไรอ่ะ สูตรเหรอ นี่คือเครื่องมอร์โฟเจนิกด้วยคำสั่งทางคณิตศาสตร์อัลกอริทึมไม่กี่บรรทัดก็เปลี่ยนให้เราเจอกับโรงงานแห่งฝันร้ายตัวเลข 2-3 ตัวบนกระดานถูกลบไปขอเลื่อนให้ฉันเวลา ขอเลื่อนให้ฉันและเวลา 2-3 ชั่วโมง กับศพของดร.เวอร์นิกเถอะรู้สึกว่าต้องตอบแทนเขายังไงไม่รู้ โอเคได้ลาไปสู่ทางออกของเรา ฮึบ มืดแปลกๆขวาไปได้ แต่ไม่มีอะไรเลย งั้นต้องไปทางนี้แหละ อะไรอะ save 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 อะไรอะไรเห็นควันเห็นควัน วิ่งดีวิ่งวิ่งวิ่งดีเอวิ่งเอมองหลังไงวะ มองหลังได้นี่ถ้าจำไม่ผิด มองหลังวะแป๊บนึงขอดูก่อนอะไรตามกูมา ควันเหรอ ควันอะไรไม่รู้ เปิด เอ้า สวยซ้ำสวยซ้อนแท้วะไอหมูน้อยไม่มีทางหนีแล้ว แล้วทำไมกูต้องพากย์เสียงมันวะ โอ้ โอ้โหโอ้โหเป็นควันเป็นควันถ่ายได้ไหมถ่ายเป็นหลักฐาน เปิด โอ้โห โอ้ยนี่เหรอวะวอลไรเดอร์ โอ้โห อย่าบอกนะตายอ่ะโอ้ย กลายเป็นเนื้อแฮมเบอร์เกอร์ บ้าเอ้ย เนี่ยแหละวิธีการตายของแก ถูกกระชากเป็นชิ้นๆจากข้างใน ได้เห็นกระดูกแกเลอะเทอะไปทั่วกำแพง แกรอดพ้นจากนรกนี่ไปแล้วนะคิดฟอเกอร์ พระเจ้าช่วยฉันแต่ไม่ช่วยอะไรแกหรอก เดี๋ยวแต่ผมไปทางเดิมได้ใช่ไหม เอาเป็นว่า part นี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ part หน้าครับ นี่ถ่ายด้วย โดนกินไปดิ เจอกันใหม่ครับ